สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาไปเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกทม คือคลองโอ่งอ่าง นี่คือแผนที่ทางเดินคลองโอ่งอ่างนะครับ ท่านสามารถศึกษาก่อนได้นะครับ ผมก็ไปโดย รถไฟใต้ดินไปลงที่สถานีสามยอดนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายพอออกจากสถานีประมาณ100 เมตรก็ถึงละคลองโอ่งอ่าง ซึ่งที่เราจะไปเที่ยวตรงนี้ เราไปเที่ยวบริเวณที่เรียกว่าสะพานเหล็ก ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นแหล่งค้าขายเกมชื่อดัง แต่ว่าเป็นย่านที่แออัดไร้ระเบียบ ปัจจุบันกทมก็เลยจึง ปรับภูมิทัศน์โดยรอบให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกทม ซึ่งจะมีทั้ง Walking Street แล้วก็ Street Art เราจะ เดินเล่นกินลมชมวิว พักผ่อนหย่อนใจ ถ่ายรูปกิ๊บเก๋ยูเรกา เลอรสแมนแตน มีการแสดงร้องเพลง แล้วก็ พายเรือคายักด้วยนะ โอ้เก๋ไก๋มาก แล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างชนิดว่า เยอะแยะไปหมดเลย มีจุด ถ่ายรูป ซึ่งเป็นภาพวาดเก่าๆในสมัยก่อนในย่านเจริญกรุงนี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ คลองโอ่งอ่างอยู่ในเขตสัมพันธวงศ์ถนนเจริญกรุงนะครับ เราก็เดินเล่นไป กินข้าวไปจิบนู่นจิบนี่ไปตามเรื่องเพราะมีของขายค่อนข้างเยอะ ก็เปิด 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไปเดินเล่นกันได้นะครับ เป็นไงครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่นี้น่าเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ไปเดินเล่นกัน หาความสุขในชีวิตให้กับตัวเอง มีของกินก็เยอะ ไปพายเรือคายักสนุกสนุก ชิลๆ แล้วก็ถ่ายรูป เดินเล่นชมวิว กินขนม มีของขายเยอะแยะ เอาละครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ แล้วเจอกัน คลิปใหม่นะครับ